สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน ป้าสุเป็นคนที่ชอบปลูกบอนสีสีแดงๆค่ะ เพราะมองแล้วดูสดชื่นดีนะคะ มีต้นไหนที่เป็นสีแดงอ่ะป้าสุต้องรีบหามาปลูก <laughs> นะคะ วันนี้ก็เอามารวมกลุ่ม ซึ่งบอนสีในตู้ป้าสุยังมีอีกเยอะ แต่ว่า ห้าหกต้นเนี้ยเป็นบอนสีที่หยิบง่ายที่สุด <laughs> ป้าสุก็เลยลงบ่อยที่สุดนะคะ เขาเจริญเติบโตเร็วด้วยนะคะ แค่แบบว่า ไม่เห็นอาทิตย์หนึ่งเนี่ย โอ้โห แป๊บๆอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะโตเร็วมาก เนื่องจากป้าสุไปกฐินตอนช่วงนี้ค่ะ จะไม่ค่อยได้อยู่บ้าน พอเปิดมาดู โอ้โห สะพรั่งเลย เขาก็จะโตเร็วแบบนี้นะคะ ซึ่งสีแดงทั้งนั้นเลยเวลาเอาวางรวมกัน มองไกลๆนี่ โอ้โห เหมือนไฟไหม้เลย <laughs> ใช่ไหมคะ กระปุกสีแดงๆไว้ก็ดูอะไรเดีย ดู อลังการดีป้าสุว่านะคะ อย่างองค์หญิงทอฝันเนี่ยเขาก็โตเร็วค่ะ สีแดงจัดเลย เงินแสน สิริพรนะคะ ที่ป้าสุเอามารวมกลุ่มเป็นสีแดง เพราะว่าใส่ตู้เดียวกันไว้ เขาก็จะต้องเอ่อเติบโตใกล้เคียงกันเงี้ยค่ะ นี่เลยเปาบุญจิ้นนะคะ อีกต้นหนึ่งต้นเล็กนั่นก็คือ รากสดแผงค่ะ คือรากสด นางรากสดที่ไม่เขียวแดงอย่างเดียวเลยนะคะ ป้าสุซื้อมานานแล้วค่ะ ก็โตได้แค่นี้เอง เวลาบอนแผงเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยโตนะคะ เขาก็จะต้นเล็กๆ เขาไม่เหมือนพ่อเหมือนแม่เขา ถึงจะมีพื้นสีแดงก็ไม่ค่อยโตนะคะ มีเปาบุญจิ้นนี่ค่ะ นี่คือรากสด เงินแสน เวลาที่เราวางไกลๆ มองมาก็สวยดีนะคะ คนที่ไม่ได้เลี้ยงบอนสีก็จะแบบว่าแยกแยะไม่ออกนะว่าต้นนี้ชื่ออะไร ทำไมป้าสุเก่งจัง คือป้าสุอยู่กับเขามานาน เลี้ยงเขาตั้งแต่ใบเล็กๆ ต้นเล็กๆนะคะ ก็จะรู้จักว่าเขาชื่ออะไรนะคะ อย่างสิริพรก็ผ่าแผงเองก็จะได้รู้ ส่วนรากสดนี่ซื้อมาแบบ ช่วงนั้นเป็นบอนสีที่ราคาแพงมากๆ รากสด ต้นละพันห้าอย่างเงี้ย ถึงจะ ไม่เขียวไม่ป้ายเลยป้าสุก็ซื้อ เนื่องด้วยว่าอยากได้นะคะ รากสดเพราะก็อยาก ทุกคนนะคะอยากจะได้กันหมด แต่นี้ป้าสุก็เอามาลุ้นเอา ก็จะบอกว่าบอนสีเนี่ย ถ้ามันไม่ป้ายเนี่ย เขาก็จะไม่ป้าย ถึงมาลุ้นป้ายยังไงเขาก็ไม่ละค่ะ ในเมื่อเขาแดงมาตั้งแต่เด็กๆเล็กๆแล้วแล้วก็ ฉะนั้นเวลาซื้อบอนสีก็คงจะต้องใครอยากได้ด่างก็ต้องมีใบด่างมาติดมาก่อนนะคะ ใครอยากได้ป้ายก็ต้องป้ายมาให้เห็น ถ้ามาลุ้นอย่างป้าสุเนี่ย ก็แดงอย่างเดียวเลยนะคะ แต่ป้าสุก็ไม่ว่าอะไรก็ชอบแล้วค่ะ ก็เลี้ยงมาแล้วก็รักนะคะ ก็ชอบเขาแหละ ป้าสุก็เลยต้องมีบอน รากสดสีแดงอยู่ในบ้าน ซึ่งต้องปักป้ายไว้เลยล่ะค่ะ เพราะว่า เขาใกล้เคียงปลาบูทองมากค่ะ ถ้าไม่ปักป้ายไว้เนี่ย จะคิดว่าเป็นปลาบูทองทีเดียวเชียวเลย นะคะ เงินแสนก็สวย เลี้ยงบอนสีสีแดงๆไว้ในบ้านนะคะทำให้ชื่นตาชื่นใจดี นะคะป้าสุอาจจะพูดรัวมากลิ้นรัว เพราะว่าป้าสุ แก่แล้วเนาะพูดไม่ค่อยทัน ควบกล้ำก็ไม่ทันหรอกค่ะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ